อาจารย์ครับ ตอนนี้แบบว่าคนมันชอบเปรียบเทียบกับคนในโซเชียลเงี้ยธรรมะอาจารย์จะ บอกพวกเขาเหล่านั้นยังไงดีครับ
แล้วมึงจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมอ่ะทำไมไม่ทำที่ตัวเองมึงแข่งกับคนอื่นมันเหนื่อยนะมึงไม่ต้องแข่งกับตัวเองด้วยแข่งกับตัวเองก็เหนื่อยวิธีการคืออะไรทำไปเรื่อยๆเหนื่อยมึงก็พัก อย่าไปวุ่นวายอะไรกับชีวิตมันเยอะถ้ามึงไปแข่งขันคำว่าแข่งเหนื่อยเสมอเพราะมึงต้องวิ่งกับเขา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามึงไม่อยากแข่งมึงทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่าเกียจค้านค่อยๆเดินไปทำไปเรื่อยๆสุดท้ายความเหนื่อยล้าจะน้อยลงการตั้งใจทำทุกอย่างจะเร็วขึ้นอย่างกูทุกวันนี้กูไม่ต้องแข่งกับใครกูไม่มีคู่แข่งวิธีการคืออะไรเดินไปเรื่อยๆตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนเองวันหนึ่งสุดท้ายแล้วผลของการกระทำจะส่งผลกับชีวิตตัวเราเองเพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลกับอะไรค่อยๆทำไปเหนื่อยพักพักเสร็จลุกกลับมาทำต่อทำต่อเหนื่อยอีกพักใหม่พักใหม่ลุกขึ้นมาทำต่อให้ง่ายแค่นี้เลย
อ่า ครับ อาจารย์การที่เราไม่มีความฝันเราผิดไหม
ไม่ผิดเราไม่จำเป็นต้องตั้งหมายเป้าหมายอะไรในการใช้ชีวิตก็ได้แต่เราต้องมีความก้าวหน้า
อืม ครับ
การตั้งเป้าไม่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิต
อืม
แต่การก้าวย่างทุกก้าวย่างในการใช้ชีวิตมีความจำเป็นก่อนการใช้ชีวิตทุกอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราดูในปัจจุบันถ้าวันนี้ทำไม่ดีแก้ไขดีขึ้น
อ่า
ถ้าทำดีแล้วทำให้ดียิ่งกว่าเดิมขึ้นไป
ครับ
แค่นั้นเลยตั้งใจทำให้มากขึ้น
9,800 แล้วอีกนิดเดียวมา ขอ10,000ครับขอ10,000กดเลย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 
แล้วอีก200กว่าบาทมึงเก็บไว้ทำหาอะไรนะฮะ อีก200กว่าบาทเก็บไว้ทำอะไรกดซื้อก่อนเลยเวลาเลยตอนนี้มึงเหลือไว้ทำอะไรเหลือไว้ทำบุญเหรอตอนนี้เอามากดซื้อของตะกร้าแค่200กว่าบาทออเดอร์เดียวเนี่ยอีกแค่ออเดอร์เดียวหมื่นแตกขอออเดอร์เดียวหมื่นแตกหมื่นแตก
เย้
โอ
เย้้สุดยอด